โมโตจีพีสนามประเทศไทย กลับมาทวงความอลังการยิ่งใหญ่อีกครั้ง เตรียมเปิดประวัติศาสตร์ใหม่ จัดใหญ่ จัดเต็ม สมการรอคอย ผนึกกำลังทั้งภาครัฐเอกชน สร้าง Big Event มหกรรมกีฬาสร้างความสุข สร้างความประทับใจ พร้อมเผยแผนการรองรับผู้คนหลั่งไหลมากกว่า 300,000 คน อาสาสมัครนับพัน อำนวยความสะดวกในงานตลอด 3 วัน ครบเครื่องทั้งกีฬา บันเทิง โดยเปิดจำหน่ายบัตรเข้าชมวันแรกผ่านช่องทางออนไลน์ และจุดจำหน่ายทั่วประเทศ ได้รับกระแสตอบรับอย่างดีเยี่ยมจากแฟนความเร็วทั่วโลก บัตรแกรนด์สแตนด์ขายหมดภายใน 3 นาที กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา จัดแถลงข่าวจัดการแข่งขันรถจักรยานยนต์ทางเรียบชิงแชมป์โลก หรือ โมโตจีพี 2022 ที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพภายใต้ชื่อรายการ OR Thailand กลางปี 2022 ซึ่งจะชิงชัยสนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตจังหวัดบุรีรัมย์ระหว่างวันที่ 30 กันยายนถึง 2 ตุลาคม 2565 นี้ ภายใต้แนวคิด Thailand to the World กลางปีสุดยิ่งใหญ่ โมโตจีพีวิถีไทยที่จะสร้างความประทับใจและภาพจำสู่คนทั่วโลก เมื่อวันที่ 8 กรกฎาคม 2565 ที่อาคารเฉลิมพระเกียรติชั้นที่ 25 การกีฬาแห่งประเทศไทยหัวหมาก นายณพินทร์ ศรีสะพลาง ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเป็นประธาน พร้อมด้วยผู้สนับสนุนทั้งภาครัฐเอกชน เข้าร่วมอย่างคับคั่ง นำโดยการกีฬาแห่งประเทศไทย จังหวัดบุรีรัมย์ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย บริษัทปตท.น้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชน หรือ OR บริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชน โดยเครื่องดื่มตาช้าง บริษัทไทยฮอนด้าจำกัด บริษัทไทยยามาฮ่ามอเตอร์จำกัด ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน บริษัทเคาน์เตอร์เซอร์วิสจำกัด สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิต รวมทั้งพันธมิตรและผู้สนับสนุน
คือผมคิดว่าตอนนี้คนไทยมีความสุขนะครับ ก็คือว่าเราห่างหายกันมา 2 ปีนะครับ ต้องยอมรับว่าเป็น 2 ปีที่คนวงการมอเตอร์สปอร์ตเนี่ยค่อนข้างอึดอัดนะครับ และการกีฬาแห่งประเทศไทยก็อึดอัดด้วยนะครับ เพราะว่าเราอยากที่จะให้มีรายการระดับโลกแบบนี้นะครับ เกิดขึ้นทุกปีเป็นประจำนะครับ ทาง OR ก็ได้มีการสนับสนุนอย่างต่อเนื่องนะครับ อันนี้ต้องขอบคุณจริงๆนะครับ แล้วก็ทางการกีฬาเองนะครับ ก็มุ่งหวังนะครับที่จะให้การจัดการแข่งขันครั้งนี้เนี่ยประทับใจและเป็นมาตรฐานที่เราเคย มาตรฐานเอาไว้ก็คือเราเป็น Race of the Year หรือว่าเป็น Race ที่ยอดเยี่ยมที่สุดนะครับใน 21 สนาม เราก็จะต้องรักษามาตรฐานนั้นให้ได้นะครับ และเราก็มีความมั่นใจนะครับว่าเราจะทำให้ race นี้เนี่ยเป็นที่ประทับใจของไม่ใช่เฉพาะคนไทย แต่ว่าคนทั่วโลกนะครับแฟนกีฬามอเตอร์สปอร์ตเนี่ยผมเชื่อว่ารอคอยนะครับรายการ Thailand Grand Prix นะครับแล้วก็จะเห็นได้ชัดนะครับจากที่เราทำลายสถิติในการขายตั๋ว Grandstand คราวที่แล้วเราทำเวลานะครับใช้เวลาประมาณสัก 8 นาทีนะครับในการที่ตั๋วเต็ม ครั้งนี้เราทำลายสถิติราบคาบเลยครับ 3 นาทีเท่านั้นเองนะครับก็ถือว่าเราได้รับการตอบรับที่ดีมากนะครับก็ขอบคุณนะครับแฟนๆทุกท่านเลย ขอบคุณพี่น้องประชาชน ขอบคุณสื่อมวลชนนะครับที่ได้เสนอข่าวนะครับให้ความสำคัญในการจัดการแข่งขัน ก็ในการกีฬาแห่งประเทศไทย และก็กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะครับ เราก็ยืนยันกับพี่น้องประชาชนทุกคนนะครับว่าเราจะทำให้ race นี้เป็น race ที่ดีที่สุดนะครับและประทับใจคนไทยทั้งประเทศครับก็ตอนนี้นะครับเราต้องมีเรื่องที่เรียกว่าตื่นเต้นนะครับ ผมเองก็ตื่นเต้นด้วยนะครับว่าเราก็มาไกลแล้วนะครับจากปีแรกที่เราแข่งขันนะครับ นักกีฬาไทยของเราเนี่ยเรียกว่า ใหม่มากนะครับ เมื่อประมาณ 3-4 ปีที่แล้วเนี่ยเรายังไม่มีนักกีฬาชั้นนำเข้าร่วมแข่งขันนะครับ ก็เป็นที่น่ายินดีนะครับว่าน้องก้องสมเกียรตินะครับแล้วก็เขมินนะครับเป็น 2 นักกีฬาไทยที่ได้เข้าร่วมการแข่งขันมอเตอร์ทูในปีนี้นะครับแล้วก็ที่ยิ่งกว่านั้นนะครับก็คือก้องสมเกียรติเนี่ยได้ก้าวขึ้นไปสู่โพเดียม เป็นอันดับ 1 อันดับ 2 อันดับ 3 นะครับในรายการสะสมคะแนนที่ผ่านมานะเราก็หวังว่าด้วยพลังเชียร์ของคนไทยคราวนี้เนี่ยน้องก้องก็จะทำผลงานได้ดีนะครับรวมถึงเขมินด้วยนะก็อยากให้พี่น้องประชาชนได้ให้กำลังใจนะครับและการกีฬาแห่งประเทศไทย เราก็ร่วมกับทุกภาคส่วนนะครับในการมุ่งมั่นสร้างนักกีฬาขึ้นมาใหม่ๆนะครับและเชื่อนะครับว่าในระยะต่อไปนะครับเพราะว่าเราทำสัญญากับ MotoGP ไว้ระยะยาว 5 ปี เราก็จะสามารถสร้างนักกีฬาขึ้นมาสู้กับระดับโลกได้ แล้วก็คาดหวังนะครับว่าสักวันหนึ่งในไม่ช้านี้เราก็จะมีนักกีฬาที่สามารถที่จะเข้าร่วมแข่งขัน MotoGP
กับงาน MotoGP Thailand นะคะ
ได้ครับ
ประจำปี 2022 นี้ค่ะ OR Thailand Grand Prix 2022 OR เราเองนะคะ เตรียมกิจกรรมมากมายนะคะ ที่จะให้กับทางด้านท่านที่ชื่นชอบทางด้านการกีฬานะคะ ทั้งชาวไทยและก็ชาวต่างประเทศนะคะสำหรับนอกการพบกับสินค้านะคะ ในงานนั้นจะพบกับสินค้าและบริการภายใต้ผลิตภัณฑ์ของ OR นะคะ แล้วนอกเหนือจากนั้นนะคะ ก็คือทางด้านของมีผลิตภัณฑ์จำหน่ายเป็น MotoGP Limited Edition นะคะ และสำหรับท่านที่เป็นทางด้านของสมาชิก Blue Card นะคะ ท่านสามารถใช้คะแนนเพียงแค่ 5 คะแนนนะคะ ก็จะซื้อบัตร MotoGP ได้ในส่วนลด 15% และนอกจากเหนือจากนี้นะคะ ทางเราเองเราได้จัดโซนทางด้านของ EV Bike ขึ้นนะคะ จะได้เห็นกับรถทางด้านของรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า แล้วก็มีให้มีการได้ทดลองขับกันด้วยนะคะ ในงานนี้รับรองได้ว่าค่ะ ว่าจะเป็นการสร้างความตื่นเต้นให้กับคนไทยอีกครั้งหนึ่ง ที่จะมีโอกาสเป็นเจ้าภาพในงานกีฬาระดับโลกนะคะ ทั้งนี้ก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะคะ ใน 3 วันนี้ก็คือตั้งแต่ 30 กันยายนถึง 2 ตุลาคมนะคะ จะเป็นวันที่สร้างประวัติศาสตร์อีกครั้งหนึ่งนะคะ และในฐานะ OR ที่เป็น Title Sponsor เราก็มีความภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของการให้โอกาสนะคะ ที่จะทำให้ประเทศไทยและนักกีฬาไทยได้สร้างชื่อเสียงในระดับโลกค่ะ